วันนี้เป็นเรื่องของเจ้าพ่อลูกนิ่งคนหนึ่งครับ คือก่อนหน้านี้มันมีมันมีบทสัมภาษณ์จากทางโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของทางเบรนท์ฟอร์ดครับพูดถึงการยิงฟรีคิกโทมัสแฟรงค์เนี่ยบอกว่าถ้าเราจะหาคนที่ยิงฟรีคิกเท้าซ้ายที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เปแอสเช ก็คือลิโอเนลเมสซี่ครับแต่ถ้าเป็นคนที่ยิงฟรีคิกด้วยเท้าขวานะฮะโทมัสแฟรงค์บอกว่าณตอนนี้เขาคิดว่าคนที่ทำได้ดีที่สุดคือเจมส์ วอร์ด-เพราส์ครับใช่ครับกองกลางของเซาธ์แฮมป์ตันกัปตันทีมนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งคนที่ถูกเรียกว่า เดวิดเบคแฮมแห่งแดนใต้
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับกับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับและนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับกำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก สี่แสน sub แล้วนะครับขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลยครับ วันนี้เป็นเรื่องของเจ้าพ่อลูกนิ่งคนหนึ่งครับคือก่อนหน้านี้มันมีมันมีบทสัมภาษณ์จากทางโทมัสแฟรงค์นะครับกุนซือของทางเบรนท์ฟอร์ดครับพูดถึงการยิงฟรีคิกโทมัสแฟรงค์เนี่ยบอกว่าถ้าเราจะหาคนที่ยิงฟรีคิกเท้าซ้ายที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยตอนนี้อยู่ที่เปแอสเช ก็คือลิโอเนลเมสซี่ครับแต่ถ้าเป็นคนที่ยิงฟรีคิกด้วยเท้าขวานะฮะโทมัสแฟรงค์บอกว่าณตอนนี้เขาคิดว่าคนที่ทำได้ดีที่สุดคือเจมส์ วอร์ด-เพราส์ครับใช่ครับกองกลางของเซาธ์แฮมป์ตันกัปตันทีมนะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งคนที่ถูกเรียกว่า เดวิดเบคแฮมแห่งแดนใต้โดยความลีลาท่าทางการยิงฟรีคิกที่พยายามเลียนแบบเดวิดเบคแฮมมาตั้งแต่เด็กๆแต่มันมีจุดเปลี่ยนครับไอการที่จะพยายามเลียนแบบใครสักคนเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ดีที่สุดก็ได้ครับเพราะสุดท้ายแล้วมันต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวของเราเองซึ่งวอร์ด-เพราส์ทำได้ดีมากๆครับวันนี้ลงมาไล่เรียงกันหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ครับก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นจอมสังหารฟรีคิกถ้านับจากตัวเลขสถิติณปัจจุบันนี้บนหน้าประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับมีแค่เบคแฮมคนเดียวครับที่ยิงประตูจากลูกฟรีคิกได้มากกว่าเขาครับจุดเริ่มต้นอยู่ที่แดนใต้ของอังกฤษครับผมเชื่อว่าหลายๆคนคงพอจะทราบดีครับว่าถ้าว่าถึงภาคใต้เนี่ยนะฮะสองทีมดังก็คือเซาท์แฮมป์ตันกับพอร์ตสมัธครับคู่รักคู่แค้นกันมาเลยแล้วประเด็นมันอยู่ที่ว่าครอบครัวของวอร์ด-เพราส์เนี่ยนะฮะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพอร์ตสมัธครับถือตั๋วปีเนี่ยจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่รุ่นทวดรุ่นปู่รุ่นคุณพ่อของเขาแต่จุดแตกหักมันก็มาเกิดขึ้นที่เจมส์ วอร์ด-เพราส์นี่แหละครับตอนแรกเนี่ยเขาเข้าไปเป็นนักเตะเยาวชนของพอร์ตสมัธครับตั้งแต่อายุเจ็ดขวบนะฮะเริ่มเล่นจริงจังเลยนะครับแล้วก็เริ่มซ้อมฟรีคิกแบบเนี้ยเพราะไอดอลของเขาก็คือเดวิดเบคแฮมแต่อยู่ได้เพียงแค่ปีเดียวครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าสถานการณ์การดึงนักเตะตั้งแต่ในยุคเยาวชนเด็กๆเนี่ยที่อังกฤษเนี่ยต่อสู้กันดุเดือดมากต่อให้จะเป็นทีมคู่รักคู่แค้นก็ตามเพราะเซาท์แฮมป์ตัน เริ่มสนใจเขาตั้งแต่อายุแปดขวบครับและสิ่งที่มันเป็นจุดเปลี่ยนมากกว่านั้นก็คือโค้ชของเขาครับตอนนั้นก็คือเดฟฮิลจุดเปลี่ยนอยู่ที่เดฟฮิลเนี่ยแหละครับพอมีข้อเสนอมาจากเซาท์แฮมป์ตันสนใจที่จะดึงตัววอร์ดพราวส์ไปร่วมทีมทางครอบครัวก็มาปรึกษากับเดฟฮิลครับเดฟฮิลเล่าว่าวันหนึ่งครับคุณพ่อของเจมส์เนี่ยมาคุยนะฮะ บอกว่ามันถึงการตัดสินใจที่ยากที่สุดครับเพราะเจมส์เนี่ยต้องเลือกระหว่างปอมปีก็คือพอร์ตสมัธหรือว่าเดอะเซนต์ก็คือเซาท์แฮมป์ตัน ซึ่งสองทีมนี้เนี่ยเป็นคู่รักคู่แค้นคู่กัดกันมาแล้วครอบครัวของเขาก็เป็นแฟนบอลของพอร์ตสมัธคุณพ่อก็ถามว่าจะเอายังไงดีจะไปอยู่ที่ไหนดีหรือจะตัดสินใจแบบไหนและเดฟฮิลก็ทำในสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดครับทั้งที่เขาเป็นโค้ชของพอร์ตสมัธนะครับแต่กลับแนะนำให้คุณพ่อของเจมส์บอกว่าไปเซาท์แฮมป์ตันเถอะถ้ามองในเรื่องผลประโยชน์ของตัวเด็กจริงๆมองในเรื่องพัฒนาการของเด็กจริงๆไปอยู่เซาท์แฮมป์ตันเถอะเดฟฮิลยอมรับว่าจริงๆเขาก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจครับไม่ค่อยชอบในเหตุผลของตัวเองเท่าไหร่แต่ถ้ามองในพื้นฐานของเด็กแล้วคนที่จะได้รับผลประโยชน์มากสุดคือตัวของเจมส์วอร์ดพราวส์เขาก็ยอมรับว่าทางเลือกที่ดีที่สุดคือเซาท์แฮมป์ตันครับมากกว่าพอร์ตสมัธและมันก็เริ่มต้นจากตั้งแต่วันนั้นครับเพราะวอร์ดพราวส์เนี่ยโดดเด่นมาตั้งแต่เด็กครับมีเป้าหมายในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างจริงจังครับและอยากยิ่งใหญ่เหมือนอย่างเดวิดเบคแฮมขวัญใจของเขาอยากเป็นอย่างเบคแฮมแบบไหนบ้างวอร์ดพราวส์บอกทุกอย่างครับความมุ่งมั่นชื่อเสียงประสบความสำเร็จความโด่งดังและสิ่งที่มันเท่ที่สุดก็คือการยิงฟรีคิกแม่นอย่างจับวางนั่นแหละครับที่วอร์ดพราวส์พยายามเลียนแบบตอนนั้นนะครับถ้าเรานึกภาพเด็กอายุแปดขวบเก้าขวบเอาแค่ปั่นฟรีคิกให้มันข้ามกำแพงได้ก็ก็เท่แล้วครับก็ดีแล้วครับแต่วอร์ดพราวส์ไม่ครับเขาฝึกซ้อมตัวเองตั้งแต่ตอนนั้นด้วยการเลียนแบบเบคแฮมแบบทุกท่าทางทุกรูปแบบเพื่อจะทำให้ฟรีคิกของตัวเองนั้นเหมือนกับลูกยิงฟรีคิกของขวัญใจของเขาแน่นอนครับถ้าเราจะพูดถึงเบคแฮมเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่ก้าวข้ามโลกฟุตบอลไปไกลมากครับโดยเฉพาะในยุค เก้าสิบ ขนาดคนที่ไม่ดูฟุตบอลนะฮะ ยังรู้จักเขาครับแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นใครหล่อเท่ smart โด่งดัง มีจุดขายแล้วก็ภาพลักษณ์ดีเยี่ยมวอร์ดพราวส์บอกว่าคลั่งไคล้ในตัวผู้ชายคนนี้มากมันไม่ใช่แค่เรื่องของการยิงฟรีคิกที่แม่นยำครับแต่มันคือภาพลักษณ์โดยรวมผมพยายามลอกเลียนแบบเขามาตลอดชีวิตตั้งแต่จำความได้ ก๊อปปี้ทุกอย่างทรงผมทุกทรงที่เบคแฮมเคยทำไว้รองเท้าสตั๊ดทุกรุ่นทุกแบบที่เบคแฮมเคยใส่ไว้เสื้อหมายเลขเจ็ดที่เบคแฮมใส่เป็นประจำวอร์ดพราวส์บอกทำทุกอย่างครับแล้วก็ยืนยันเลยครับว่าเบคแฮมคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมนั้นพยายามลองหัดยิงลูกฟรีคิกซึ่งเราถามว่าเขาทำได้ดีขนาดไหนสมัยเป็นนักเตะระดับเยาวชนดีครับดีเลยแหละฮะเพียงแต่ว่า มันยังขาดการก้าวข้ามไปสู่ระดับมืออาชีพครับนั่นก็คือความแม่นยำความแน่นอน ความสม่ำเสมอครับบางครั้งเขายิงเข้าแต่บางครั้งก็หลุดกรอบไปไกลครับ เช่นเดียวกับการครอสจากริมเส้นครับบางครั้งก็เปิดแม่นแต่บางครั้งก็หลุดวงโคจรไปไหนไม่รู้นั่นคือสิ่งที่แตกต่างครับแล้ววอร์ดพราวส์ก็สงสัยครับว่าทำไมเป็นแบบนั้นทั้งที่เขาพยายามก๊อปปี้เลียนแบบทุกอย่างที่เบคแฮมทำการวางเท้าการยืนท่าทางคือพยายามเก็บทุกรายละเอียดครับแต่ทำไมผลลัพธ์มันออกมาไม่เป็นอย่างนั้นนั่นคือจุดที่เขาสงสัยครับแต่ในแง่ของการพัฒนาการโดยรวมวอร์ดพราวส์ค่อยๆเติบโตครับหลังจากที่ย้ายมาอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันได้พัฒนาขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมอย่างต่อเนื่องในชุดเยาวชนครับจนกระทั่งได้รับโอกาสลงเล่นเกมระดับอาชีพครั้งแรกในวัยเพียงแค่สิบหกปีการก้าวมาสู่ทีมชุดใหญ่นั่นแหละครับมันเหมือนเป็นกุญแจดอกสำคัญครับที่ทำให้เขาปลดล็อกและรู้ว่าอ๋อ ทำไมถึงทำได้ไม่เหมือนที่เบคแฮมทำทั้งที่พยายามเลียนแบบทุกอย่างคำตอบที่เขาได้รับก็คือเรื่องของร่างกายและสภาพจิตใจครับที่ยังไม่แข็งแรงพอมันเหมือนกับว่าเขาค้นพบจุดอ่อนของตัวเองครับแล้วมันเกิดขึ้นในวัยทีนเอจอยู่ครับเมื่อคุณรู้ถึงปัญหารู้ได้เร็วก็มีเวลามีวิธีการในการปรับจูนครับวอร์ดพราวส์ยอมรับว่าตอนแรกเนี่ยเขาเป็นพวกกลัวเข้าการประทะครับพอมาเจอทีมชุดใหญ่แบบผู้ใหญ่เขาเล่นกันเนี่ยก็มักจะทำได้ไม่ดีซึ่งเขารู้แล้วครับว่าปัญหาคือตรงนี้แต่ในวัยขนาดนั้นครับตัวเขายอมรับว่าถึงแม้ว่าจะรู้ครับว่าปัญหาคืออะไรแต่ประเด็นคือเขายังไม่รู้ว่าจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรครับถ้าจะบอกว่าช่วงเวลาที่มันเหมาะสมมาถึงก็คงเป็นแบบนั้นครับเพราะว่าณเวลานั้นนะฮะกุนซือของเซาท์แฮมป์ตันก็คือมาริซิโอ โปเชติโน่ครับซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของการปลุกสภาพจิตใจสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กๆดาวรุ่งทั้งหลายทำงานกับกลุ่มแข้งอายุน้อยได้ดีมากและนั่นแหละครับคือสิ่งที่วอร์ดพราวส์รู้แล้วว่าเขาต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างเขาเล่าให้ฟังว่าโปเชติโน่เนี่ยเข้ามาแล้วก็ปลูกฝังความกร้าวแกร่งให้กับพวกเราทุกคนในทีมครับก้าวร้าวในบางครั้งสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งไม่ต้องกลัวใครถ้าเล่นได้อย่างถูกวิธีและมีทัศนคติที่แข็งแรงคุณไม่ต้องกลัวใครครับเขาทำให้พวกเราเชื่อว่าเราต้องรู้หน้าที่ของตัวเองในตอนที่ไม่มีบอลด้วยและไม่กลัวที่จะวิ่งเข้าใส่เพื่อแย่งเอาบอลกลับมาหากเราทำได้เราก็ไม่ต้องกลัวทีมไหนทั้งนั้นเราจะเล่นแบบนี้โดยไม่เปลี่ยนแปลงแนวทางต่อให้จะเจอกับทีมระดับท็อปอย่างแมนซิตี้อย่างลิเวอร์พูลหรือทีมที่เล่นอยู่ในนอกลีกต้องเล่นแบบเดิมครับตรงนี้น่าสนใจครับเพราะสิ่งที่โปเชติโน่ส่งให้วอร์ดพราวส์เนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องว่าเฮ้ยคุณต้องวางเท้าแบบไหนคุณถึงจะยิงฟรีคิกได้ดีขึ้นคุณต้องเอียงตัวกี่องศาจัดระเบียบร่างกายอย่างไรหรือยิงไปมุมไหนแต่สิ่งที่เขาใส่ก็คือความแข็งแกร่งของจิตใจครับคุณต้องก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะที่ดีก่อนครับเป็นกองกลางที่ดีก่อนแล้วกองกลางที่ดีก็คือความแม่นยำในการรับส่งลูกความแข็งแกร่งในการชิงพื้นที่ได้เปรียบตรงกลางสนามพยายามทำให้เป็นนักฟุตบอลที่ดีก่อนครับที่เหลือค่อยว่ากันซึ่งมันก็เริ่มเห็นความแตกต่างที่ดีขึ้นครับเท้าขวาของวอร์ดพราวส์ดีขึ้นครับฤดูกาล สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ ครับเขากลายเป็นนักเตะที่มีสถิติในการส่งบอลแม่นยำที่สุดในทีมขณะที่ร่างกายของเขาก็ดีขึ้นครับหนาขึ้นเยอะหลังจากที่ได้รับรู้ในเรื่องของการเรียนวินัยการกินอาหารการนอนออกกำลังกายที่สม่ำเสมออย่างถูกต้องและที่มันเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือประสิทธิภาพในลูกตั้งเตะนี่แหละครับเขากลายเป็นกองกลางที่ดีขึ้นครับวิ่งขึ้นลงมีพลังงานแย่งบอลได้ปะทะดุดันออกบอลดีแม่นยำและมีทีเด็ดจากลูกตั้งเตะเป็นก้าวกระโดดอย่างชัดเจนครับณตอนนั้นกองหน้าของเซาธ์แฮมป์ตันอย่างเจมส์โรดริเกสหรือริกกี้แลมเบิร์ตก็ได้รับผลประโยชน์จากการเปิดบอลของวอร์ดพราวส์มันเหมือนเป็นการกลับไปพัฒนาจากพื้นฐานก่อนครับไอ้ครั้นที่จะไปมุ่งสมาธิแค่จะยิงฟรีคิกให้ดีให้ดีให้ดีเพราะอยากเป็นแบบเบคแฮมปอเชโนบอกไม่ใช่ครับคุณต้องวางพื้นฐานให้ตัวเองเป็นกองกลางที่ดีก่อนครับแล้วค่อยไปลับคมให้กับอาวุธของตัวเองอย่างที่บอกครับสมัยเด็กวอร์ดพราวส์ก๊อปปี้เลียนแบบเบคแฮมทุกอย่างซึ่งความจริงก็คือมันไม่มีทางไปไม่ได้ครับที่มนุษย์เราจะเลียนแบบอีกหนึ่งคนได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันครับทั้งวิธีคิดทั้งสรีระร่างกายการที่เบคแฮมตั้งท่ายิงฟรีคิกที่เป็นเอกลักษณ์มันก็อาจจะ work ในแบบของเขาแต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนทำท่านี้แล้วจะยิงได้อย่างเบคแฮมมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับไม่มีใครเลียนแบบได้ต่อให้คุณพยายามมากขนาดไหนก็ตามแต่สิ่งสำคัญก็คือปลายทางครับปลายทางก็คือผลลัพธ์ของมันเมื่อบอลออกจากเท้าแล้วต้องเป็นประตูวอร์ดพราวส์จึงคิดค้นครับว่าวิธีการไหนที่มันจะเหมาะสมกับตัวเองมากที่สุดโดยเอาท่าทางของเบคแฮมเนี่ยมาปรับใช้ครับให้เข้ากับสไตล์ของตัวเองให้เข้ากับสรีระของตัวเองเขายอมรับว่าใช่ครับผมพยายามเลียนแบบเบคแฮมแต่ในรายละเอียดเนี่ยมันมีความแตกต่างเขาแยกออกเป็นสองข้อการยิงฟรีคิกของเขากับเบคแฮมนั้นแตกต่างอย่างไรหนึ่งก็คือเบคแฮมจะเหวี่ยงแขนข้างที่ไม่ถนัดก็คือข้างซ้ายนะครับเหวี่ยงเป็นวงกลมครับเพื่อช่วยเพิ่มแรงแต่ตัวของวอร์ดพราวส์ไม่ครับเขาจะใช้การงอตัวในจังหวะที่เท้าขวาโดนบอลแทนแล้วก็เอาแขนค้างไว้แบบนั้นครับข้อสองขณะที่เบคแฮมนั้นวางเท้าหลักติดพื้นครับก็คือเท้าซ้ายเนี่ยนะฮะแล้วก็ปักไว้เลยครับหัวเข่าของขาซ้ายเนี่ยหยุดการเคลื่อนไหวทันทีเหมือนกับปักขาหลักไว้บนพื้นสนามครับแล้วปล่อยให้เท้าขวาเนี่ยเตะบอล follow ตามทิศทางเคลื่อนไหวของลูกฟุตบอลออกไปแต่วอร์ดพราวส์เลือกใช้วิธีแบบกระโดดครับเพื่อบังคับทิศทางของลูกบอลแทนนั่นคือสไตล์ของวอร์ดพราวส์ครับสไตล์ที่เขาพยายามปรับปรุงการยิงของตัวเองมาตลอดเขาอธิบายว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับไม่ใช่แค่ใช้เวลาคิดข้ามคืนแล้วทำได้เลยแต่มันเกิดจากการซ้อมครับซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมแล้วซ้อมอีกครับทำซ้ำอยู่ทุกวันครับยิ่งผมพยายามพัฒนาเทคนิคของตัวเองมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งมีโอกาสเจอวิธียิงประตูที่เหมาะสมกับตัวเองมากเท่านั้นนั่นคือสิ่งที่เขาบอกครับผมเชื่อใจในกล้ามเนื้อของตัวเองเชื่อใจในความคุ้นเคยความจำของกล้ามเนื้อตัวเองยิ่งผมฝึกบ่อยเท่าไหร่ร่างกายของผมก็จะจดจำท่ายิงที่ถูกต้องในแบบของผมได้มากเท่านั้นทุกคนล้วนมีท่าทางและวิธีการใช้กล้ามเนื้อที่แตกต่างกันเบคแฮมก็จะมีการยิงฟรีคิกในแบบของเขาโรเจอร์เฟเดอเรอร์ก็จะมีการแบ็คแฮนด์ในวิธีการของเขาซึ่งผมเองก็เชื่อมั่นในเทคนิคของตัวเองถ้าผมสามารถ วางบอลในแบบที่ผมต้องการได้และทำได้เหมือนกับตอนที่ผมซ้อมลูกนั้นผมเชื่อว่าไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนเซฟได้ปัจจัยสุดท้ายคือเรื่องของการควบคุมสภาพจิตใจครับต้องให้นิ่งต้องแข็งแกร่งเมื่อเจอกับสถานการณ์จริงเพราะว่าเมื่อคุณอยู่บนสังเวียนแข้งนะครับมันไม่เหมือนกับสนามซ้อมอยู่แล้วครับบรรยากาศทุกอย่างผู้คนเสียงเชียร์แรงกดดันแรงคาดหวังและในช่วงที่คุณวางบอลลงครับมันเหมือนทุกอย่างมันเงียบเงียบเพราะรอครับรอดูว่าคุณจะยิงฟรีคิกแบบไหนวินาทีนั้นแหละครับที่ต้องรักษาความเชื่อมั่นแล้วก็จิตใจรวมถึงสติของตัวเองครับให้ดีที่สุดตัดความกดดันออกไปให้หมดและทำในสิ่งที่ตัวเองเคยทำได้ในสนามซ้อมเขาใช้คำว่าไอ้ห้วงเวลาตรงนั้นน่ะมันคือความเงียบที่สมบูรณ์แบบครับเขารู้เลยว่ามันมีความกดดันเข้ามาและคุณต้องจัดการกับมันให้ได้และเมื่อทำได้ผลลัพธ์มันก็จะตามมาเองครับนั่นคือวิธีการและแนวความคิดของเจมส์ วอร์ด-เพราส์ครับจากเด็กที่พยายามเลียนแบบไอดอลของเขาครับมาถึงวันที่เขาเข้าใจว่าไม่มีใครเลียนแบบใครได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือหาวิธีการที่มันเหมาะสมครับให้เข้ากับตัวเองที่สุดให้ถูกต้องกับสรีระร่างกายตัวเองมากที่สุดแล้วก็ซ้อมให้มันมากพอฝึกกำลังขาให้มันมากพอสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งมากพอและสุดท้ายการยิงฟรีคิกของคุณก็จะดีพอเพื่อเป็นประตูครับนี่คือสิ่งที่เจมส์ วอร์ด-เพราส์บอกกับเราครับ คิดยังไงบ้างกับคอนเทนต์นี้นะครับอ่ะฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกับช่องของเราครับ Main Stand Thailand ครับกำลังจะเข้าใกล้หลัก สี่แสน ซับแล้วนะครับส่วนช่องทางอื่นๆครับนอกจาก YouTube เราจะมี Facebook Twitter Instagram TikTok ครับแล้วก็มีช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ